อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ ขณะนี้ก็เวลาตี 5กว่าๆแล้ว สว่างแล้วเพื่อนเอ้ย เฮ้ย เหนื่อย ง่วงมาก ง่วงหลายง่วงหลายเพื่อนง่วงแห้ง ง่วงมากง่วงมาก ไฟนี่ก็แจ่มดีคักเนาะไฟนี่เนาะ ได้เวลา แล้ว ช่วงตี 5กว่าๆนี่ก็มันไม่หยังนะเพื่อนเลย นี่แต่รายการ ย่างเลาะ เดินเลาะอยู่นี่แหละ จนกว่าจะฮอด7 โมงไปแล้วเนี่ย จนกว่าจะถึงเวลา สแกน นิ้วออก7 โมงไปแล้วเพื่อนเอ้ย งาน อากาศเริ่มเย็นแล้วเพื่อน ต่างจังหวัดเฮาเป็นยังไงเนาะ เริ่มหนาวแล้วบ่เพื่อนต่างจังหวัด ทางอุบลบ้านผมเป็นยังไงเนาะ บ้านใหม่ศรีเจริญ ตำบลแจงโดม อำเภอสว่างวีระวงศ์หนาวแล้วบ่ครับ แต่ว่ากรุงเทพก็เริ่มเย็นแล้วล่ะ แต่หนาวคือต่างจังหวัดก็บ่หนาวหรอกกรุงเทพเพื่อน โอ้ย สปอตไลท์แจ่มดีขนาดเพื่อนๆเอ้ยเพื่อน ทำงานนี่ บ่มีงานก็นอนบ่ได้เพื่อน <laughs> เบิ่งกล้องนี่ล่ะ กล้องเพื่อนเอ้ย กล้อง มีอยู่ทุกจุดเพื่อนๆกล้องอ่ะ กล้องวงจรน่ะ เรียกว่า แอบหลบแอบนอนบ่ได้นะว่าง่ายๆล่ะ เพื่อนๆเห็น อีเกื้องบ่ นั่นน่ะอีเกื้องเด้อเพิ่นเด้อ อีเกื้องเด้อนั่นน่ะ นั่นน่ะอีเกื้องอ่ะ แสดงว่าใกล้สิดับแล้วน่ะ อีเกื้องมันขึ้นน่ะ <laughs> ใกล้สิ ดับแล้ว โอเคครับเพื่อนๆ ฝาก ติดตามหน่อยเด้อครับเพื่อนๆ พอได้คุย เป็นหมู่เป็นพวกกันเด้อครับเพื่อนๆเด้อพอได้คุยกัน โอเคครับ สถานที่ทำงานผมก็นี่คือ สถานีกาด NTV นะครับ ของบช.ไม่ได้เขาได้ง่ายเด้อครับงานตัวนี้ <laughs> นะครับ จ้างเขาด้วยครับจังได้เข้างานเนี่ย รับภายในครับบ่ได้รับ บ่ได้ประกาศรับภายใน มีเงิน จ้างเขาได้เขาด้วยครับ <laughs> มันมีเงินจ้างเขา แต่มันก็คุ้มเลยล่ะครับคุ้มอยู่คุ้มค่าจ้างยี่หรอ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี่นะครับคลิปนี้ครับโอเค ตื่นได้แล้วครับเพื่อนๆตื่นได้แล้วเด้อ สว่างแล้ว โอเคครับ ตื่นเพื่อน โอเคครับ สวัสดีเด้อครับเพื่อนๆตื่นหนึ่งเขาเด้อ